สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกม Minecraft ของแท้กันอยู่เช่นเคยโอ้โห วันนี้เราก็จะมาเล่นใน แบบธรรมดานะคะ ใน EP ที่1โอ้โห เล่นกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็มาตัดไม้นะคะ อันนี้ EP แรกเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ โอเค เดี๋ยวต้องตัดไม้ก่อน โอเค ได้แล้ว เอาอีกสักต้นหนึ่งเอาสักสองต้น โอเค นี่เลย ตัด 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 ได้แล้วค่ะ 9 อัน โอเค แล้วก็คราฟเลย ได้36ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 2 อัน อุ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ โอเค แล้วก็คราฟเลย เอาก็คราฟที่ขุดมา1อัน แล้วก็ไปขุดหินนะคะ อุ๊ย แม่หมูกับลูกหมูน่ารักมากเลย โอเค ดูว่ามีถ้ำเปล่า ข้างบนเหรอ ไม่ใช่แน่เลย ขุดตรงนี้ไปแหละ ขุดเลย ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดสัก27อันแล้วกันนะคะ 2 3 ครบแล้ว โอเค แล้วก็ไปกัน อุ๊ย อ้อย เก็บอ้อยด้วย โอ้ย อุ๊ย ซอมบี้ ครับเลย เราก็จะเอา เดี๋ยวครับนี่ก่อน เดี๋ยวเราจะเอานี่ นี่ นี่ ที่ขุดมีแล้ว ขวานมีแล้ว ขวาน ปกติเราจะคราฟไอ้นี่2อันนะคะ แล้วก็เตาเผา ถึง เหลือหิน7ก็คราฟ เรามีขวาน ที่ขุด โอเค แล้วก็คราฟขวานอันเดิมนะคะ โอเค เสร็จละ แล้วก็จัดของให้เรียบร้อย เอาอันนี้มาไว้อันนี้ อันนี้ไว้อันนี้แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้มาไว้ตรงกลางแบบนี้โอเค ได้ละหนึ่งอันนี้ โอเคเราก็จะออกไปผจญภัยกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยเจอคู่ ดิว่า แอปเปิลแอปเปิลเจอแอปเปิลว่ะ แอปเปิลเจอแอปเปิลจะได้เอาไปทำเขาเรียกอะไรอะแอปเปิล enchant ได้นะคะ golden apple ตายละ อู้ ต้องการขนแกะอีกหนึ่งอันละนั่นไงนั่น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  เจอแล้วคิดว่าจะ โอเคแตก ก็ฟาร์มเลเวลไปด้วยนะคะ มันมีตัวอะไรใช่ไหมเอาไก่ เห็นน้องไก่น้อยเธอน่ารักจริงแต่ฉันก็ต้องฆ่าเธอหรอก ปล่อยไม่ว่าฉันปล่อยพวกเธอไปไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันจะเอาชีวิตรอดเข้าใจปะ โอเคค่ะ ก็ เจอดอกไม้แล้วก็เก็บดอกไม้ไปด้วยจะได้เอาไปทำสีเตียงนอนได้เอาสีไหนแล้วกันน่ารักดี ใครอยากให้ cast Free Fire อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอุ๊บได้ละ โอเค โอ๊ยอะไรเนี่ย เราไม่ค่อยชอบให้มันไม่เรียบร้อยเลย ได้ละเรียบร้อยละ โอเคแล้วเราก็ไปขุด ตรงนั้นนะคะขุดเขาเรียกอะไรอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะ ขุดถ่านนะคะ เลย หมดแล้ว อ๋อทำไมแถวนี้มันดูแปลกๆมันเหมือนเป็นเกาะเลยทุกคน แกะแกะแกะ ลูกหมู หมู ก็เดวิด ตายสักที โอเคขึ้นได้ค่ะ ขึ้นได้แล้วค่ะ โอเคแล้วงั้นเราก็จะไปขุด เขาเรียกอะไร ถ่านนะคะเรียกสั้นๆแล้วกันขี้เกียจเรียกชื่อไปขุดดิน ได้ไอ้นั่นดินเท่าไหร่21น่าจะพอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วค่ะประมาณนี้ โอเค วันนี้เราเป็นอะไรไม่รู้โคตรปวดท้องเลย แปลกดี บางวันก็ปวดบางวันก็ไม่ปวด วันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็ รักษา ก็เก็บตัวแล้วก็รักษาอนามัยให้ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวจะติดโควิดไม่รู้ตัว โอเคได้ละ เลย โอเค อึ๊บมาละ วันนี้ก็อัดกันยาวๆ น่าจะประมาณ 25 26 นาทีนี่แหละค่ะทุกคน ก็ไม่แน่ใจนะ โอ้ โอ้ย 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 ว่ายน้ำ ว่ายน้ำดิ ว่ายน้ำดิ ว่ายน้ำ ว่ายจ้ะ ว่าย ว่ายไปเรื่อยๆจ้ะ อึ๊บ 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 ได้ละ เฮ้ย ตรงนั้นมีดอกไม้ เราจะขึ้นไปข้างบนดีไหม เออ ขึ้นข้างบนดีกว่า เออ เออ อึ๊บ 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 โอ้ย วางบล็อกก่อน โอ้ย โอเค ได้ละ ไปกันดีกว่า เออ ไม่มีอะไร โอเค นี่จะมืดแล้ว เดี๋ยวสร้างเตียงนอนก่อนครับ เตียงนอน อันนี้ไงเตียงนอนสีแสนสวย วางสิ ยังไม่มืด เดี๋ยวเช้าเกินไป เช้าบ้านแกดิ ได้ยัง ยังไม่นอนไม่ได้อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ เฮ้ย เตียงนอนสีแดงสวยกว่าว่ะ เออ สีแดงน่าจะสวยกว่านะทุกคน เก็บไปเยอะๆเลย เผื่อจะเอาไปปลูกได้ สวยงาม สวยงาม สำคัญที่สุดค่ะ ทุกคนจำไว้ความสวยงามสำคัญที่สุด ถ้ามึงนะ เตียงนอนสีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาสีแดงดีกว่า เออ เอาละ ครับ เตียงก่อน เออ ได้เตียงนอนสีแดงละ ปึ๊บ นี่สวย สวยงามจริงๆอะ นอนละ โอเค ตื่นมา ขุดโต๊ะคราฟด้วย ปึ๊บ เตียงนอนเก็บไว้ โต๊ะคราฟเอาไว้ใกล้ๆมือนี่แหละ เราจะไม่ลง อุ้ย ดอกไม้สีนี้ก็สวย สีชมพูก็สวย มีเยอะมากเลย โอ้ย หิวแล้ว หิวแล้ว กินดอกไม้ได้ไหม กินแบบมอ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 ม สีสวยปะ เฮ้ย สีชมพูอ่ะ เอาไปบวกสี สีชมพูสวยกว่า มีสีเยอะมากจ้ะทุกคน โอ้ย เราย่างเนื้อไก่กินก่อนละกัน หิวแล้ว หิวมากด้วย ใส่ถ่านแล้วก็ใส่นี่ อึ๊บ รอสุก โอเค ได้ละชิ้นหนึ่ง กินเลยจ้ะ อีกชิ้น กิน อร่อย อร่อยมากค่ะแม่ โอเค เราเดินทางกันต่อดีกว่า โอ๊ย โอเค เดี๋ยวว่ายน้ำไปเรื่อยๆ ตามแม่น้ำนี่แหละ อยากได้พื้นที่ที่มันสวยๆหน่อยเอาไว้สร้างบ้าน ตอนนี้ยังไม่เจอเราต้องทัวร์โลกก่อน ทัวร์แมปก่อน นี่ เจอบิด เจอเขาเรียกอะไรอะ อ้อย ปึ๊บ โอ๊ย โอ้ย อุ้ย นี่ไง เอาไปทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ปูนได้ อิฐอะ อิฐ เฮ้ย ทะเลเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าทะเล เย้ เจอทะเลแล้ว แหล่งอาหารอยู่แถวนี้เอง เอา What the hell อ๋อ หรือว่าไม่มีสาหร่าย ถ้าไม่มีจะตกใจมากเลย ว่าทะเลอะไรของแกว่าไม่มีสาหร่าย ในบ้านแกสิไม่มีสาหร่าย หมายถึงว่าทะเลบ้านเราอะค่ะไม่มีสาหร่าย เพราะว่าไม่ค่อยเห็นสาหร่าย โอ๊ย อุ้ย ตัวอะไร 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 อุ้ย นอน นอนตีพี่ทำไม โอ๊ย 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 เราคิดเป็นว่าเดี๋ยวก็ตายพอดี เท่าไหร่แล้ว 23 24 27 ดูเยอะเนี่ย เก็บไปเรื่อยๆ ไอ้พวกนี้ก็เยอะ เยอะ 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 ว่าย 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 ว่ายน้ำดี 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 ว่ายน้ำ สุดด้วย อุ้ย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย จะตายอยู่แล้วไม่ได้เอาชีวิตไปเสี่ยงเลยตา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 ย เริ่มเกมไม่ถึง10เริ่มเกมไม่ถึง20นาทีก็จะตายอยู่แล้วลงไป ทำเป็นตัวอะไรมาดำผุดดำว่ายแถวนี้นะ แล้วก็อย่าเผลอไปตีน้องโลมาด้วยเดี๋ยวน้องโลมาจะโกรธเอาโอ้ยเยอะเลยเยอะเยอะเอาไปปลูกไว้ด้วย ใช่ไหมทุกคนไม่ได้ไปปลูกนะคะ แป๊บนึงไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวไปลองพิสูจน์กัน น่าจะ EP 4 EP 5เลยแหละ เก็บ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  โอเค ได้กี่กองนะอู้3กอง What the fuck ทำไมมันเยอะอย่างนี้คะ อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ยวเก็บมา ลงไปอึ๊บ เมื่อกี้น้องอยู่ไหนโอเคน้องอยู่แถวนั้นแล้วก็มาแถวนี้ พวกซอมบี้น้ำอยู่แถวนั้น ขึ้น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  อึ๊บอึ๊บ เก็บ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  โอ้คือรอยเต็มเลย รอยอย่างดีเยี่ยม อึ๊บ อุ้ย สไลด์เยอะซอมบี้น้ำก็เยอะ เยอะทุกอย่าง น้องโลมาปลาก็ชุบชุบว่าเจออะไรเนี่ย อันนี้มันดงอะไรกันมีดงสาหร่ายยังไม่พออีกเหรอ มันสวย เก็บเก็บเก็บถ้าใครเบื่อที่จะมานั่งดูเราเก็บสาหร่ายเนี่ยก็ อนุญาตให้กอไปเลยนะคะให้กอไปเลยกอไปเลย กอไปเลยนะจ๊ะ อึ๊บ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  อุ้ยหิวแล้วว่าอุ้ยขอดูอันนี้ดูอันสุดท้าย ผมไม่เต็มตัวตายกันละ ขึ้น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  โอ้เจ็บทีหนึ่งด้วยมีการเจ็บการบอกก่อนบอกลา โอเคแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆโอ้ยแหลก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  แหลกจังค่ะ เดี๋ยวเราล่า EP นี้จบเราจะไป cast Free Fire ต่อทุกคน คิดถึง Free Fire แล้ว อยู่วันเดียวถึง Free Fire แล้วจ้ะ คือ Free Fire มันสนุกไง เมื่อวานคลิปที่ล่าสุดก็ลงไปเมื่อ 2-3 ทุ่มใช่ไหม ใครจำได้บ้างยกมือขึ้นก็จะจำได้แหละ เนาะ ว่าคงจะไม่ได้ คงจะต้องดูคลิปนั้นก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ใช่ไหมทุกคน ถ้าใครไม่ได้ดูก็คุณนั่นแหละที่ อาจจะยังไม่ได้ดู หนึ่งในล้านทุกคน โอ้ what the แมว มันเยอะอย่างนี้ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว โอเค นั้น EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย